หนูตำบ่เป็นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยตำง่ายๆเอง ตำพริกก่อนแล้วก็เอามะขามลง ตอนให้มะขามมันพอแหลกจักหน่อย
พูดอีหัวยาวมาทำให้พี่เปาหน่อย ตำมะขามเนี่ยตำมะขาม
ข่อยก็ตำเป็นอยู่เด้ เอ้าพี่แบมมาตำเป็นตำยังไง ให้พี่แบมตำก็ได้
ก็ไปล้างมะขามมา
พี่แบมเขาตำเป็นอยู่
นี่ถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่งมันสิบ่คู่กันกิน
ใช่ ตำมาอย่างแล้ว
โอ้ยกะละมังกับมีคำนั้นเนาะ
นี่แม่
พริกใส่ชูรสใส่แค่นั้นตัว
พี่เป้า
แล้วก็หยอดปลาแดกจบ
น้องหนูดีดีเห็นให้หนูกินตลอดเวลาหนูเลยเฮ็ดกินบ่เป็น มื้อแรก
น้อง
ที่หนูหยองมันในชีวิต
คนสิเจิมครกไหมพี่เปา
โดยตำมะขามใส่ครกค่ะ หนูใส่กะปิน้ำเด
นั่นล่ะก็ได้ ใส่พริกแห้งเดิมยังแซ่บกับมะขาม
โอ้คือแห้งคือมีแต่น้ำฝนตกใส่แพ้ๆเลย
สากหนักอยู่เด้
หนัก
ล้างสากไป
บ้านในล้างไปล้างก่อน
เอามาให้พี่แบมพี่บอมล้างมานี่
สากไว้เตอร์สวน
โอ้ยสากหนักแห้งมันจังตำแหลกบอม ล้างสากน้ำ
มันบอกเกือบไม่เฮีย
ล้างสากให้น้ำแน่นี่
อุ้ยสากใหญ่
ซื้อครกมาให้น้องมาเซิร์ฟให้น้องซื้อครกกับสากมาเซิร์ฟให้น้องแบม พี่เห็นครกที่เขาตำทุกมือน่ะคอยใจสิขาด
หนูมักเธอสากไหมพี่ปอ ฟ้า พอมีก็สองยิบผักยิบไทยเองนะ ง่วยลองเบิ่งถอดแล้ว
คักก็กุลสตรี
พี่เป้าคิดเอาหัวหนูก็บ่ได้วี
ผู้ชายของสามตื่นขึ้นมานั่งรีดผม ผมหนูสองคนหัวเขาบ่วีจัก
<laughs> โอ้ย
บ่มาล้างก็พี่พี่สิตำแล้ว
มา
พริกแห้งที่ไม่แห้งนะคะ
มันจะจือเจอครก
เดี๋ยวมาล้างชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อน
ข่อยอะ ตำมะขามนะพี่น้อง ครกอภินันทนาการโดยอั่งเปาลำเพลิน Official เห็นว่าน้องอยากได้ก็เลยซื้อมาให้ ใหญ่ที่สุดในร้านแล้วดินี่
เลยค่ะ
ใหญ่กว่านี้ก็คือบ่มีแล้วเด้ต้องไปสั่งเฮ็ดเองเลยนะ
ว่าจังใด
โคกกะเลิศยังวะ
ตำขายก็ได้เลยเด้อนี่
แมนตาสักน้อยเออนั่นละ เอ้ากะคกแม่ค่ะนี่เดี๋ยวบุหลังสิซื้อขาตั้งมาให้ อีหลีขาตั้งกับ250พี่น้อง ซื้อให้แล้วแน่ก็ได้เด้อ FC เด้อ จ้ะตำดีปะ
ตำดีแล้วเนาะบ่ได้ออกแห้งเลย
เพราะว่าอย่างสากมันหนักเนาะ
สางหนัก
สากเอาอย่างดีเนาะเอาละ120พุ่นเด้แบม
อุ๊ย ไม้อะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่หนักมากเอาอย่างดีมาเลย อันละ100ก็มีแต่หน่วยใหญ่กว่านี้อันละ100แต่ว่าหังบ่หนัก
อุ้ยคือเป็นตาเพชรแห้งแค่พี่เป้า
นั่นล่ะมันจังเลิศ กว่าดังซ่วงซ่วงซ่วงม่วนคือหยังเนี่ย
ได้แล้วแม่ค่ะเนาะ
เออ มันก็ใส่บักขามพี่น้อง
มะขามมาแต่ไสนี่คือเป็นทรง
ใส่บักขามช่วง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 
ขอเวลาเคี่ยวมะขามก่อนเด้อ
ได้
เอ้าลืมปิดน้ำ ได้มาปิดมะขามโอ้
กด ปิดน้ำให้แน่มันหล่น ค้านี่อยู่
ค่ะอยู่
ค้า <laughs> ค้าต่ำอยู่
พี่เปาคือหัว
ป้ากางเกงอัน
โดย
เจ๊ไอ้แม่สู
โอ้ยดีไซเนอร์สาวเนาะ แต่ละมือนี่ชุดธรรมดาบ่แม่นเด้
สะโพกต้องแน่นว่าซั่น
สะโพกต้องเป็นโพก หน้าอกเป็นหน้าอกโพกเป็นโพก
อันที่หลายๆก็ยาวใส่เด้อพี่
โดย
ส้มมะขามแบบพี่แบม
ส้มมะขามก็ยังว่า
พี่น้องเบิ่งเอา
เด็ดหัวกับถ่ายมันออกเด้บ่แม่นเด็ดเครื่องกลางเด้บ่ คนคือกันละแม่
โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องข่อยสิว่าหมู่เจ้าน้ำลายแตกน้ำข่อยคักๆ โอ้ยมะขามจานพุ่น โอ้ยคิดฮอดอยู่มานินเด้เนาะ
อือฮึ
เลามักบ่ค่ะ
มามากบักขาม
อุ๊ย
คุณยมนินให้ แท็กไปให้เราเนี่ยเด้อ
อือฮึ
หนูก็มักอยู่แต่หนูแฮ่งบ่มีคนเฮ็ดให้กินหนูก็เฮ็ดบ่
แชร์ไปหาเราเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ส้มมะขามด้วยน้องบอมน้องแบม
คันสิเอามาฝากหนูก็อย่าเอาบักม่วงมาเด้อค่ะมันกินแล้วมันน้ำหนักหนูขึ้นหนูเครียดเอาบักขามมา
เออ
บักขามหน่อยไปเดี๋ยวมาก่อน
มะขาม เขาไปเฮ็ดคลิปปีนมะขามปะ
หุย
อยู่ไส
อยู่ริมบึง
บ่ค่ะริมบึงพระลานชัยนี่
นี่อยู่หน้าบ้านแม่สุภาพเลย
บ่ค่ะ
แม่น
บักขามกงนั่นติค่ะ
เออ เคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็น
แต่กี้หมู่ข่อยหมู่พี่อั่นเฮ็ดคลิปปีนมะขามดีดี
แล้วมือลูกนั่งยืนให้อยู่ริมบึงพระลาน
บึงแพงจ้า บึงแพง
บึงแพง มันนำอ้อมกอดแก้ม ไปเฮ็ด
ปาดมันหลายเหรอดิพี่แบม
บ่พอ
สิเอาให้มันเหมือนนี่เสียดายมัน
อ๋อ
มายืนให้อยู่รอบ
อืม
ละแสนลำคือ ว่ามันหลายสามที กับเจ้าพอ
อันดำๆก็อย่าเอาเด้อพี่
และแม่นเจ้าได้ยินบ่ ให้น้องบอกมา น้องละอายสิลบ ลับตา ไป ไว้วันนั้น
ทั้งลำทั้งเห็ด
แต่ยังว่า มันเป็นคาแรคเตอร์
มา
เจอเลยค่ะ
นี่
เอากะปิออกมาแล้วบ่
คันมีกระปูหน่อยเนาะ
แม่เอากะปิออกมายัง
พี่กับตำแซ่บพี่ตำมะขาม
หนูบ่ฮู้ว่ามันแซ่บบ่แต่ว่าหนูมัก
ต้องปลาแดกปากแดงเด้
แน่นอนจ้ะ
แล้วก็ใส่ตอนด้วยไหมมีตอนไหม
ของเขาของแท้
มีตอนไหม
ไม่มีตอน
ปลาแดกปากแดงไม่มีตอน
บอมีตอนต่างหากบอพี่ซื้อ
โอ้
มักซื้อตอนไว้ต่างหากดิอยู่ห้องพี่มีอยู่ นี่ ว่า ก็ต้องอย่ามันแตกแตกก็ไปซื้อใหม่จ้ะ
โดย เอา
มันหนักสากดิมันยกบ่ขึ้น
<laughs> บ่ผ่านเลยยกสากว่าขึ้นมันคือตั้มกันเลยตัว
หนักว่าแม่พี่ตามให้บ่
ไม่เป็นไร
เท่ากับปรุง
เอากะปิออกมาแล้วบ่เอื้อย
ยัง
เป็นตะเมียแต่พี่ถ้ายกสากกับเมียเหรอ แบมเอ้ยแบม สู้เด้อพี่สู้เด้อซื้อมาให้แล้วต้องสู้เด้อ
สู้อยู่เด้อ ไปงมกับปูมาพี่เป้า
บ่มีสากเบาสากเบาแต่ว่ามันตำบ่แหลกเอาบ่ทัน
อืม
เขาบ่มักเขามักจั่งซี้
บ่เป็น
อืม
คันมีกระปูหน่อยนะ พี่เป้าใส่กระปูหน่อยบ่นี่
อยากใส่อยู่เด้
บ่มีแล้ว
หนูไปขุดก่อน
แซ่บ
ไปขุดนาเนี่ยบ่หน้านาเขาเทศนาแล้วสิไปขุดจั่งใดเขาดำนาแล้วเรียบร้อยแล้ว กินถ้าได้กินอีกเที่ยหนึ่งก็พู้นแหล้วช่วงอั่นเกี่ยวข้าวแล้ว เขาจั่งสิให้ หาปลาหาปู
หนูตำไปทั่วทีปทั่วแดนเลยหนูอยู่บ้าน
อืม
ตำกินผู้เดียวเลยค่ะเสิร์ฟ
นี่ เลิศแล้ว เหลือตอนไว้ยำได้พี่
เอาจะจงไว้อยู่เหรอ
ไว้ยำไหม เอาไว้ยำ เอาซุปนี่มันคือบ่เปิดรายได้
เอาใหญ่แนวเสียบแนวนัว
กะปิป่ะวะเนี่ย
โดย
โทษด้วยค่ะ
ใส่อีกเดี๋ยวมัน
ใส่ไปเลยจ้า
มันไม่ถึงเชฟ
น้ำตาลเหรอ
ตำมะขามก็ต้องใส่น้ำตาลหลายๆมันจะนัว แต่ผู้ตำใส่น้ำตาลหน่อยแล้วแม่นว่ายังจม น้ำตาลหน่อย โอ้ตำหยังว่าตำมะยม ตำมะยม
ใส่ปลาร้าปากแดงไปนี่
ย่างย่าง อันนี้เริ่ม มาปากแดงมา
นี่
นั่นไงตั้งคู่กันอยู่นั่นไง นี่จ้านี่
นี่ค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ บ่เข้มกะจ้างล่ะ
เทลงไปค่ะ เพราะเค็มแน่นอนเพราะว่าใส่น้ำตาลหลาย
ใส่หลายๆมันสีนัว
โอ้คือว่าใส่มันเบิดเลยพี่
ย่านมันเข้ม ตั้งไว้ก่อน
ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเข้มใส่พอดีแซ่บ
เค็ม เสียงตำแม่สั่ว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 อยู่พี่น้องเอ้ย ต้องไปต้องซีมซะละบอมเอาซ่อนไหมพี่ซีมแล้วเนาะ
มันยังจาง เดี๋ยวจางเดี๋ยวจาง
เอาบ่วงมาสิ
เอาไปให้แม่เอซิมนำเด้อแบมแล้วกินเป็นบ่
บอมเอาน้ำตาลมาอีกจักหน่อย
ไหนพี่
มันจางอยู่
ให้มันจางมันต้องใส่ปลาร้าอีกน้ำอุ้ยหวานผักเราดิพี่
บ่
หวานผักเร็ว
เรากินทุกอย่างเสื่อมเลยนี่พี่เป้า
เดี๋ยวของหมักหวานจังใส่เอง
ถ้ามึงสิกินเสื่อมมึงก็ตักออกครึ่งหนึงแล้วมึงค่อยใส่ทีเดียวมึง
เออฉัน ค่อยเสียมบักขาม
ไม่ไม่กินหรอกมันเผ็ดเนี่ย
มาบัดนี้ รอบหนึ่งกัน ใส่อีก ใส่เบิดหล่น
ว้าย แรงอยู่นะพี่เปา
พอ อยู่แล้วบัดนี้เข้าที่แล้ว ได้เลยบัดนี้ พี่ใส่ทับพี่หนึ่งบัดนี้
นี่ก็ใส่หลายอยู่
มันขามหลายบัดนี้ นี่กินทันทีขี้ทันควัน เพีย อือหือพอดีแซ่บ
นัวไหม
อร่อยมาก
โอ้ยหอน
แซ่บแห้งพี่น้อง
ตักไว้ให้เย็นนิดนึงนะ
ศิลาเอ้ย
บาด ของพี่ยาเฮ็ดเหรอ ทำนั่นล่ะ เอาให้ผู้ใดนั่น
หืม
เอาให้ผู้ใดนั่น
กินด้วยกันพี่เป้าจะกินอยู่ไส
ฮะ เออไปกินน้ำกันนั่นล่ะ พี่น้องไปกินเข้าป่ะเนี่ย
ของข่อยเอานิดเดียว
เลิศ
พอแล้ว
เลิศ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 หลายเลิศแห้ง เพีย
เด็ดปะนั่นเลยบอกพี่เป้า
แมน ฝากแท็กไปถึงคุณโจโยมานินด้วยนะทุกคน
มาเป็นแล้วน้ำลายไหลเหรอติป้านเนี่ย ระบาดเรา โอ้ยขั้นมีกับปูน้อยนะ
งาน
แต่ว่ากับปูยามน้ำมันบ่เป็นตะกินหรอกค่ะ
ไปยัง
เขาหวานยา
มา เลิศ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ควรในครกมาให้กินเลยแม่ม
อ่ะไปละพี่น้องไปกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ